วัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ขอเจ้ามาที่หงเหียนเนาะหงเหียนอีกไนนาชาเนาะหงเหียนดิโทเรียมอีกท

สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับรัด้วยกัน,กนครับไปนั่นก่อนไปไปไปเดินตามเดินตามไปเ,เร็วเร็วเร็ว มีห้องเฮียนเอกมัยอินเตอร์เนชั่นแนลเด็กส์สคูลคณะที่เนี่ยคลาสหนึ่งเก้าเก้าแปดหนึ่งเก้าเก้าเก้ามีบอนลงทะเบียน มูงเ,ออเรียนเพิ่นก็ถือว่าได้ได้รางวัลได้รางวัลหลายสมควรนี่นะนีเป็นละปีละปีปแต่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนหนึ่งสอง

ศกเรียนต่างอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นรางวัลที่สะสมมานนนนครับ can do o n e t h i n g to demonstrate อันนี้ทั้งนอของเหรียาก่อนเขาสีเข้าไปสมได้เขาก็ต้องได้มาลง<อ>าทะเบียนเขาต้องได้มาลงทะเบียนอยู่นี้เดี๋ยวทำสมเด้อวันเฮาจะลงทะเบียน ก็มาเบียนล้อท่าเพื่อนอนุมัติอนุญาตเนาะ เด้นนั่งรอ,ออ๋อนั่งรอที่นี่นะนี่มันคือว่าคาบที่ว่าสุกยันนับตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดเนาะ

อากาศทางนอกเนาะอากาศทางนอกก็จะเห็นแล้วก,ก็ทางเขาอันนีนะ้ทางเข้ามาเข้ามาโรง,งเรียนนอนเข้ามาโรงเรียนแล้วก็เข้ามาบอลโงทะเบียนนี่เนาะอย่างเขามา ลงทะเบียนเลยม,ม,ม,มาบนลงทะเบียนเบียนแล้วก็นเนาะทางข้างนี้อาจจะเป็นันนั่งพักพรเนาะอันนี้เป็น หงเฮียนนานาชาติก็ไหมเนาะนี่ก็มีผู้ขนเพิ่นทยอยกันมาเนาะดิมาเพื่อเข้าเพื่อเข้าสมเนาะหงเฮียนเนาะถือว่า เป็นห um, ้องเยียนอันอินเตอร์เนชั่นแนลเนาะนานาคืออีกกระไม่ในทางสูงเด้อนี่แหละเงินนานาอีกกไม้นี่แหละอืนี่ห้องเยียนเป็นนี่ นงเรียนเดอ้อน,นี่สุดนักเรียนเพิ่นเนี่ยนงเรียนเด็กน้อยต่างๆส่วนนกเรียนเออน่กเฮียนถือว่าเน็เข้ามานี่คือสุดนักเฮียนต่าง,งที่ว่าเพิ่นเด็กน้อยเพิ่นขึ้นมาลงทะเบียนต่าง เนาะอ่าถ้าเจ้าก็ซีบอไทยเอาเนาะพยายามบัวไทยเอาหกเนาะบุคคลเนาะไทยเอาแต่การก่เงาภาพต่างๆก็คือทัศนก่ภาพต่างๆของโรงียนเนาะห่านอ่าไทยบุคคลก็ถือว่ามันอาจจะเป็นการละเมิดเนาะลิขสิทธิ์เนาะ ถ่ายได้ก็ถ่ายเอาแต่ข้างหลังเนาะจะบ่ถ่ายเอาทั้งหน้าหรือว่าถ่ายเอาหน้าตาเหรือว่าถ่ายเอาไว้เห็นหน้า,า,าเห็นตาภาพวิสัยเขาเจ้าก็คือไปเห็ดเต็นหูเลือไว้เนาะนะชมนี่ไปง่ายอ๋อสิไดายุติคลิปไปทางนี้เนาะโชคดีโชคดี